เอาเรื่องครับสวัสดีครับวันนี้พวกผม shotgunkayTH Channel นะครับผมในชาตินี้เราก็อยู่ในเกมใหม่ครับไม่ใช่เราก็อยู่ในแฟนพวยหัวเขตของผมนะครับแฟนเพจหัวไม่ใช่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในคลิปที่มีชื่อว่า 10 เหตุการณ์ที่คุณน่าจะเคยเจอในเกม Minecraft จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับฝากกดไลค์เพจด้วย ฮึบปลูกบ้านต่อซะหน่อยจึ๊บ เอาไม้มีแค่สองแล้วกูจะโอ้โหเหี้ยตัด เฮ้ย นี่ต้องมาลำบากตัดอีกเฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอชิบหายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิแป๊บหนึ่งดิ teleport ดิกลับไปจุดเกิด โอ้โหบ้านกูไปครึ่งหลังเลยยัดแม่ โอ้เหล็กเอ็ด ขุดเจ้า ไม่เป็นไรมีสอง <laughs> ขอว่าไอพี่แอกได้ ไอสัตว์ไม่เป็นไร โอ้ตรงนั้นมีสี่ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเราไม่ซีเรียสเป็นเกมแค่เป็นเกมแค่เป็นเกม โอ้ได้ ยังได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะไอสัตว์ชิบหายละไอ้เหี้ยหายหมดเลย เมื่อคืนเจอเหมืองตรงนี้โอ้ได้ไงได้ไงได้ไงโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เยี่ยมพอดีทำทางไว้ เอา เฮีย ลืมมาทอดไม้ชิบหาย โอ้เดี๋ยวเผื่อมองเห็น โอ้โห มืดเลยครับมึง คุย โอเคปักทอดไว้แล้วกันแล้วถ้ากลับแป๊บหนึ่งกลับ เอาไอ้เหี้ยทางตัน กูจะไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่วะ นี่หรือเปล่า นี่ลงไปดูซะหน่อย จืบจืบจืบ มีเสียงซอมบี้ด้วยไอ้ชิบหายทางไหนวะ เอ้ยแล้วไข่แม่งปักโอ้โหนี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย นี่เอาดี มันทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโชว์เมฟซะหน่อยนะไง นี่โอ้มีโอ้ โดดผิดเดี๋ยวไปหนึ่งขึ้นแป๊บโอเค ต้องขึ้นที่สูงๆเว้ยจะได้ไล่ลมนี่มีการก้มทำเสียงเหมือนเรียนมาโดดแม่งเลยเอ้ย เฮ้ยนั่นไงแกะพอดีสร้างเตียงนอนเลยแหมตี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 โอ้โหไอ้เหี้ยวางมั่วไอ้สัสโอ้ยโอ้แล้วแกะอยู่ไหนฟะเนี่ย เอ้ยได้ยินข่าวว่าพี่ตั้นอยู่ในน้ำโหเดี๋ยวเจอจอห์นซีน่าเป็นไงมา shotgun ช็อตอื้อหือเดี๋ยวตีตีอู้ตีไม่โดนเอ้ยอื้อ เอาดิยิงมาดิยิงมาดิยิงโอ้เดี๋ยวตีไงวะไอ้สัตว์ตีไม่โดนมึงจะยิงกลับทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ชวบชวบ ชลล่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่มดไอ้สัตว์แม่มดแม่มดโอ้โดนเอาแล้วไงเอาแล้วไงกูเอาแล้วไงไม่น่าเลยไม่น่าเลยเดี๋ยวเอ้ยโอ้ เอ้ยรู้สึกแหลกผิดปกตินอนแป๊บหนึ่งอ้าว monster เดี๋ยวนะ monster โอ้โหมึงมาสู่ขอใครวะเนี่ยมาเยอะจิบหายเลยไอ้สัตว์มันจะสวนน้ำนะเว้ยไอ้เหี้ยใครพามันมาวะ โอ้เพชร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 เดี๋ยวนะครับ มีเหล็กพอดีเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ pickaxe นะ pickaxe pickaxe สิลูก โอ้โหมีสตรีแค่อันเดียว ไม้กูก็ไม่ได้เอามาไอ้ชิบหายอยู่ข้างบน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะชอบกันไหมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปเพื่อนๆได้รับชมรับฟังด้วยนะครับผม ครับผม
ครับผม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ที่แอรอสนะครับนะดูกันได้นะครับพิมพ์ว่าแอรอสซี ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็ อย่าลืมนะครับแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้จะพูดว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะลืมไว้ใช่ไหม อ๋อรู้แล้วครับรู้ครับถ้า เพื่อนๆเจอเหตุการณ์ไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปด้วยนะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์หรือว่าตรงคอมเมนต์นั่นแหละครับนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับอยากให้ EP ต่อไปหรือว่าอาจจะคลิปต่อไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสนุกหรือไม่สนุกก็คอมเมนต์มาได้ เจอกันคลิปหน้าครับผม โดยครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
ครับผม
Let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like sports. Cash got so much wood I could be.